สวัสดีครับ พบกับเฮียตี๋กฤษฎีธรรมาภิวัฒน์นะครับ วันนี้ก็จะมาบอกเคล็ดลับนะฮะ การประสบความสำเร็จได้ในระยะเวลาแค่ สอง วันครับ โอ้โห ฟังดูน่าสนใจเนอะอ่ะ ก่อนจะไปฟังเทคนิคนะฮะ เล่าให้ฟังก่อนว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดจากเรื่องจริงเลยนะ ผมไปมีโอกาสนะครับ ไปให้เกียรติแล้วก็เป็นร่วมเป็นสักขีพยานงาน รับเข็มประกาศเกียรติคุณรุ่นพี่คนหนึ่งนะครับ ที่ประสบความสำเร็จขึ้นมา รุ่นพี่ท่านนี้เนี่ยเป็นคนไทยนะฮะที่ไป success อยู่ที่ยุโรป แล้วก็เป็นประเทศที่พัฒนามากๆนะฮะ ปัจจุบันเนี่ยมีทรัพย์สินรวมเนี่ยเห็นว่ามูลค่ามากกว่า เจ็ดพัน ล้านบาทนะ โอ้โห ถือว่า ไม่ธรรมดานะครับ ก็เขาก็แบ่งปันประสบการณ์นะ แล้วตอนท้ายเนี่ยเล่านิทานเรื่องนึงที่ผมรู้สึกว่าดีมากๆเลยนะฮะ แกก็เล่าถึงนิทานเซนที่แกเองเนี่ยใช้ในการเป็นเขาเรียกว่าที่ยึดเหนี่ยวหรือว่ากลยุทธ์หลักในการประสบความสำเร็จของแกในชีวิตเลยนะ ก็เล่าถึงเด็กกลุ่มหนึ่งนะ เป็นวัยรุ่นที่อยากประสบความสำเร็จในชีวิต ไปขอคำปรึกษาจากท่านอาจารย์นะฮะ ว่าอยากประสบความสำเร็จท่านอาจารย์ทำยังไง ท่านอาจารย์บอกได้สิ เดี๋ยวให้เคล็ดลับนะครับ เคล็ดลับก็คือการแกว่งแขนครับ แกว่งแขนเหมือนไทเก๊กเงี้ย แกว่งไปหน้าไปหลังแบบธรรมดาเลยนะครับ ไม่มีอะไรพิเศษ ห้าสิบ ครั้งต่อวัน แค่นั้นเลย โอ้ บรรดาลูกศิษย์ก็งงเลย แค่นี้เหรอ อยากประสบความสำเร็จทำแค่นี้เหรอ ท่านอาจารย์บอกแค่นี้แหละ แต่ต้องทำทุกวันนะ เงื่อนไขคือต้องทำทุกวัน และติดต่อกันเป็นระยะเวลา สาม ปีนะ ต่างคนก็ต่างกลับไปด้วยความแบบ โอ้ มั่นใจมากว่ายังไงก็ทำได้นะฮะ ผ่านไปประมาณ หนึ่ง ปีครับ ท่านอาจารย์ก็กลับมาเช็คกันบ้าน เป็นยังไงบ้าง ยังแกว่งแขนกันอยู่ทุกวันหรือเปล่านะฮะ มีใครพลาดบ้างไม่ได้ทำแล้วบ้าง เชื่อไหมครับ หายไปประมาณครึ่งหนึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ทำแล้ว หรือพลาด หรือทำไม่ได้ทุกวันนะครับ ผ่านไปปีที่สอง ท่านอาจารย์ก็มาถามใหม่ เป็นยังไงบ้าง ตอนนี้นะฮะ น่าตกใจกว่าเดิมคือเหลือไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ ผ่านไปปีที่สามนะครับ ท่านอาจารย์ก็ไปเช็คนะครับ ว่าใครยังคงทำอยู่ทุกวันต่อเนื่องกัน เป็นระยะเวลา สาม ปี น่าตกใจมากคือเหลือไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับทุกคน จริงๆ เรื่องราวในชีวิตเนี่ยมันเป็นแบบนั้นจริงๆนะฮะ การที่เราจะประสบความสำเร็จในสาขาอาชีพใดก็ตามเนี่ย บางครั้งเนี่ยมันไม่ได้ต้องการการ action ที่มันพิเศษ อ่า ไอเดีย เทคนิค ความสามารถ หรือ special skill อะไรมากนักนะครับ แน่นอนถ้าเราจะ success ใน อ่า สาขาใดก็ตามเนี่ย เราต้องเก่งแหละนะครับ แต่กว่าเราจะมีสิ่งนั้นน่ะ มันเกิดจากการที่เราต้องอยู่กับสิ่งที่มันใช้คำว่าน่าเบื่อก็ได้อะ การฝึกฝน การซ้อม ความอดทน เรื่องเดิมๆซ้ำๆ แต่ต้องทำได้ต่อเนื่องครับ นี่คือ เรื่องเล่าที่เหมือนไม่มีอะไรนะครับ แต่ผมบอกฟังแล้วแบบมันลึกมาก รู้เลยว่าทำไมพี่ท่านนี้เนี่ย หลายคนอาจจะเคยเห็น คนไทยเนอะผู้หญิงด้วยนะ สาวไทยไปอยู่ต่างแดนเนาะก็อาจจะทำอาชีพที่เรียกง่ายๆว่าอาจจะเป็นอาชีพแรงงานที่นู่นนะเนาะไปเป็นร้านนวดร้านอาหารพนักงานเสิร์ฟอะไรเงี้ยแต่พี่ท่านนี้ผมเข้าใจแล้วทำไมแกถึงกระโดดเข้าไปเป็นระดับเจ้าของธุรกิจวงการอสังหาในประเทศโซนยุโรปที่เรียกว่าเจริญมากๆได้ แล้วก็มีมูลค่าทรัพย์สินสูงขนาดนี้นะครับ เพราะแกให้ความสำคัญกับเรื่องเล็กๆเหล่านี้ก็คือเรื่องของวินัยนะครับ หลายคนบอกเอ้า ไหนตอนต้นคลิปบอกว่า ใช้เวลาแค่ สอง วัน ไม่ได้โกหกครับ จริงๆการไปสู่ความสำเร็จเนี่ยเราใช้เวลาแค่ สอง วันจริงๆครับ วันแล้ววันเล่า วันแล้ววันเล่า ฉะนั้นถ้าเราอยากประสบความสำเร็จนะครับ ผมไม่ขอเยอะหรอกครับ ขอแค่ สอง วันทำสิ่งที่ควรทำวันแล้ววันเล่านะครับ แล้วเดี๋ยวคุณก็จะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนครับ แล้วพบกันนะครับใน อี พี ถัดไปกับเฮียตี๋ตกผลึก วันนี้สวัสดีครับ